ทำไมสายตาเย็นชาเวลาที่เราเจอกันทำไมต้องทำอะไรอย่างนั้นไม่เข้าใจาเธอเลืมไปแล้วหรือไงเรื่องราวครั้งนั้นภาพในวันวาที่นี้ต่อกัน หากวันนั้นฉันทำอะไรที่ไม่ดีที่ผิดไปอยากจะขอให้ลืมมันไปได้ไหมกลับมารักกันเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมเธอ ยังรอเธอเสมอทุกครั้งที่หายใจไม่อยากมีชีวิตอ้างว้างอีกต่อไปก็มันทนไม่ไหวจริงๆริงเพราะหัวใจรักแค่เธอ ก็มันทนไม่ไว้จริงจริงเพราะหัวใจรักเธอคนเดียว